ภาษารักของเขาเป็นแบบไหนก่อนฟังคำนายอย่าลืมติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะวันนี้มาใน topic ที่ว่าภาษารักของคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยเขาเป็นแบบไหนนะใครอยากรู้เลือกไพ่ได้เลยนะมีไพ่ให้เลือก3ใบค่ะ1 2และ3หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดบางคนอาจจะมากกว่า1ใบนะหรือว่าบางคนสับสนฟังคำนายมากกว่า1ใบได้เลยนะใครยังเลือกไม่ได้กดพอส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยค่ะ คนที่เลือกใบแรกนะต้องบอกว่าภาษารักของเขานะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ แข็งนอกอ่อนในอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะดูเหมือนว่า เข้มแข็งแข็งแกร่งดูเหมือนไม่ค่อยสนใจนะดูเหมือนเฉยชาดูเหมือนกระด้างกระด้างหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่คุณเจ็บปวดเวลาที่คุณไม่สบายใจเนี่ยเขาจะอยู่ข้างคุณเสมอนะคนที่เลือกไปที่หนึ่งเนี่ยคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนไม่แสดงออกเลยไม่บอกว่ารักไม่พูดว่าห่วงใยไม่แสดงออกอะไรพวกนี้เลยแต่ทุกครั้งที่คุณไม่สบายใจอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าเขาอ่ะจะอยู่ข้างๆคุณตลอดเขาอาจจะไม่พูดอะไรเลยแต่เขาจะอยู่ข้างๆคุณเสมอนะส่วนคนที่เลือกไพ่ใบที่2ค่ะต้องบอกว่าภาษารักของเขาเนี่ยคนที่เลือกใบที่2ค่อนข้างจริงใจนะรักก็แสดงออกว่ารักนะมีความคิดถึงมีความห่วงใยแสดงออกค่อนข้างชัดเจนภาษารักของเขาก็คือเขาสื่อสารอย่างไรเขาบอกอะไรก็เป็นไปตามนั้นแหละเพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของเขาซื่อตรงกับความรู้สึกของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เขารู้สึกอย่างไรเขาก็จะพูดออกมาสิ่งใดที่เขาพูดออกมาเนี่ยความน่าเชื่อถือเป็นไปได้เพราะว่าอะไรเพราะเขาพูดมาด้วยความรู้สึกพูดมาด้วยความรู้สึกพูดมาด้วยหัวใจคุณจะเห็นว่าคนที่เลือกใบที่2เนี่ย คนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่สามารถร้องไห้ได้ง่ายๆยิ้มหัวเราะได้ง่ายๆเลยนะอินหรือว่าเซนซิทีฟกับเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆได้ง่ายๆมากๆเลยเพราะว่าเขา เป็นคนซื่อสัตย์กับความรู้สึกแล้วก็เป็นคนเซนซิทีฟมากๆด้วยภาษารักของเขาก็เป็นไปตามที่เขาพูดนั่นแหละเป็นไปตามความรู้สึกเขางอนน้อยใจเสียใจก็เพราะว่าเขารักคุณนั่นแหละนะคะส่วนคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคนที่เลือกไพ่ใบที่3ภาษารักของเขาคือการต่อสู้นะ คือยิ่งทะเลาะกันก็ยิ่งมันก็ยิ่งรู้สึก happy นะมันเหมือนกับภาษารักของเขาก็คือการที่ได้พูดคุยได้ถกเถียงนะได้แกล้งคุณอ่ะยิ่งเขาแกล้งคุณยิ่งทำให้คุณหึงคุณหวงคุณห่วงนะคุณรู้สึกอึดอัดใจมากขนาดไหนหรือว่าทำให้คุณรู้สึก หงุดหงิดอ่ะ กับทำให้เขาพอใจมันเหมือนเขาคุณยิ่งหงุดหงิดในสายตาเขาคุณยิ่งน่ารัก เพราะฉะนั้นแล้วภาษากายของเขาภาษารักของเขาเนี่ยมันจะเป็นไปในลักษณะของการ ลิ้นกับฟันเป็นคู่กัดนะแต่ว่ามันทำให้เขารู้สึกดีนะใครตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ